สวัสดีครับผมน้ากอล์ฟ Street Fishing RIMKHLONG นะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม วันนี้ผมก็มาเดินริมคลองเนี่ยเราให้ดูหมายยามเย็นนะครับผมสภาพหมายคลองครับ เย็นจริงๆครับตะวันตกดินไปแล้ว วันนี้ก็มาหาเดินเล่นๆครับ หาผลงานนี่ครับ ซิวตาหวานสีเลมอนครับผม มีเวลาเดินน้อยครับครึ้มๆผมว่าฝนน่าจะกำลังมาครับผมจะลองตีดูสักหน่อยนะว่าจะได้ตัวไหม เนาะ ไปเราไปหาผลงานกันกับซิวตาหวานครับ โอ้โหลมแรงมาก ลองดู เผื่อจะได้ตัวเนาะ นี่ครับ เหยื่อซิวตาหวานสีเลมอนครับผม โอ้แล้วลมก็แรงแรงจะรอดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย กัดตรงหน้าครับ ไปไหนแล้ว อ้าวยังอยู่ ตามมากัดอีกเอ้าสักหน่อย นี่ครับ <laughs> เอาหนึ่งแต้มครับ นี่ <laughs> ตามมากัดตรงหน้าเลยครับ ครับตัวไม่ใหญ่ครับแต่ได้สนุก ตัวเล็กก็ปล่อยน้องไปก่อนนะครับผม เป็นผลครับ ซิวตาหวาน 2.6 นิ้วครับผมนี่ครับสีเลมอนครับ สภาพน้ำแบบนี้นะ สีแบบนี้จะค่อนข้างได้เปรียบครับผม ปลาจะเห็นชัดดีนะ โอกาสได้ตัวมีสูงครับ วันนี้เวลาผมเดิน น้อยครับ ออกมาตอน 6 โมงกว่าๆครับ นี่ครับ โอเค เป็นแต้มครับผมนะ พอถ่ายรูปแป๊บเดี๋ยวปล่อยน้องไปครับ ผมบีบเงี้ยงไว้นะครับ ก็เวลาปล่อยปลาน้องจะได้ไม่ช้ำนะครับผม ตัวไหนเราไม่เอาก็ปล่อยไป มุดอีกอ่ะอึ๊บนี่ นะครับ ปล่อยน้องไปนะครับผม 1 2 3 บ๊ายบาย